หลังจากที่เราเล่นโยคะเสร็จแล้ว วิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง นั่นก็คือการดื่มน้ำหนึ่งแก้ว และตามด้วยผลไม้ค่ะ เพราะน้ำกับผลไม้จะไปช่วยทดแทนสิ่งที่เราเสียเหงื่อไปนั่นเองค่ะ และตอนนี้อ้อมก็มี แตงโมกับมะละกอค่ะ
และบุ๋มก็มีกล้วยค่ะ อ้อมรู้ไหมคะว่ากล้วยเนี้ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราทานด้วยกันนะ
ได้เลยค่ะ
อืม
ประโยชน์ของมะละกอมีอยู่มากมาย ตั้งแต่ช่วยต้านมะเร็ง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี บรรเทาอาการท้องผูก ซึ่งเป็นที่มาของโรคริดสีดวงทวาร ป้องกันอาการตับโต เป็นยาบำรุงหัวใจ ตับ และสมอง ส่วนแตงโม แตงโมมีสารที่เรียกว่าไลโอฟีน ที่มี antioxidant และช่วยในการบำรุงหัวใจรวมทั้งมะเร็ง แตงโมเสี้ยวใหญ่ๆ จะเต็มไปด้วยวิตามินซีที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา การดื่มน้ำแตงโมจะช่วยเพิ่มเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายใช้ในการสร้างวิตามิน เอ และการมีวิตามิน เอ มากๆ ก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ แตงโมเต็มไปด้วยโพแทสเซียมที่จะช่วยควบคุมอัตราความดันโลหิต เรียกว่ากินแล้วจะอารมณ์ดี ยิ่งกินแบบเย็นๆ ยิ่งสบายใจ ส่วนกล้วย ประโยชน์ของกล้วยไม่ใช่แค่เพิ่มพลังงานเท่านั้น ยังช่วยป้องกันโรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายได้อีกหลายโรคเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคโลหิตจาง โรคท้องผูก โรคซึมเศร้า โรคความดันโลหิตสูง ผลไม้ทั้งสามชนิด ล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้น แต่เมื่อทานทั้งสามอย่างพร้อมกัน จะทำให้เป็นโรคไตและโรคเบาหวานได้นะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า อาหารที่มีประโยชน์ทั้งนั้น เมื่อเราทานพร้อมๆกันจะเกิดโทษเสียอย่างนั้น
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะ อาหารที่เรารับประทานอยู่เป็นประจำวันทุกวันนะคะ เมื่อเราเอามารับประทานร่วมกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็เกิดโทษกับร่างกายได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมทราบอย่างนี้แล้ว ก็ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกับเราสองคนใหม่ได้ในรายการ
Health
Food
Good
Taste ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บุ๋ม
จ๋า
อ้อมมีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ
ฝากเก็บด้วยนะ
เอ้า เฮ้ย ตลอดเลยอ่ะ กินกล้วยก็ได้ อืมอืม
เราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเมนูและสาระดีๆนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้เมนูที่จะมานำเสนอนะคะ ก็คือเมี่ยงปลาทูน่าค่ะ การออกกำลังกายแนวใหม่ค่ะ เรียกว่าโยกิลาทิสค่ะ
รู้ไหมว่าน้ำผึ้งจะคลายความเหนื่อยจากการเล่นกีฬา
อ้อมรู้ไหมว่าเต้าหู้เนี่ยนะก็มีประโยชน์ไม่แพ้น้ำผึ้งเลยแหละ
สำหรับวันนี้ รายการ Health Food Good Taste ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ